สวัสดีค่ะ ชาวราศีมิถุน ลัคนามิถุนนะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมถึง ยี่สิบ มิถุนายนนะคะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักประจำเดือนมกราคมนะคะของคุณนะ ใครนะคะที่มีลัคนาค่ะ ดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์สถิตในราศีดังกล่าวนะคะ สามารถดูควบคู่กันไปได้เลย ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยนะ แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีมิถุนนะคะ ที่ดูในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้เราใช่เช่นกันก็ยินดีต้อนรับนะคะ ครึ่งแรกเนี่ยเราจะอ่านดวงความรักให้ แล้วก็ครึ่งหลังจะเป็นการงานการเงินนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามิถุนจะเป็นอย่างไร สำหรับเดือนนี้ พี่จับได้ ธาตุลม เป็นเป็นธาตุแรก เพราะฉะนั้นเราจะมาดูธาตุลมกันก่อนนะคะสำหรับวันนี้ ขอไพ่พลังงานหลักความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนกันหน่อยนะจ๊ะ ได้ไพ่หนึ่งถ้วยดีจัง นะคะ คุณ ตัวคุณเองนะ อาจจะมีชาวธาตุน้ำอยู่ในตัวนะคะ ราศีมีนกรกฎพิจิกนะ อยู่ในดาวจันทร์ดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ขออภัย หรือว่า คู่กรณีของคุณอาจจะเป็นชาวธาตุน้ำก็ได้มีกรกฎพิจิก แต่สิ่งที่ไพ่ใบนี้ที่ขึ้นนั่นแปลว่ามีโอกาสที่คุณจะได้รับโอกาสดีๆใหม่ๆความรู้สึกใหม่ๆจะจากคนเก่าหรือจากคนใหม่ก็เถอะแต่คุณจะได้รับโอกาสนั้นๆนะคะอ่ะเดี๋ยวลองดูกันลองดูกันว่าเป็นยังไง ขอไพ่พี่หน่อยว่าเรื่องราวในอดีตคุณเป็นยังไง ชาวราศีมิถุน Wheel of Fortune Wheel of Fortune The Moon อืม Queen ถือถ้วยแล้วก็ไพ่ The Justice มีชาวราศีตุลได้ด้วย หน้าไพ่เหมือนในอดีตคุณมีความรู้สึกว่าคุณเจอกับสถานการณ์ที่มันไม่ยุติธรรมสำหรับตัวคุณเลย คุณรอวันหนึ่งว่า ความสัมพันธ์ที่คุณมีเนี่ยเมื่อไหร่นะมันถึงจะมีใครสักคนมามอบความรักให้เหมือนที่ตัวคุณมอบให้บ้าง ความชัดเจนความยุติธรรมอะไรเงี้ยกับความสัมพันธ์ที่มีคุณชัดเจนตลอดนะพี่มอง คุณชัดเจนกับความสัมพันธ์ตลอดคุณรักใครคุณใส่เต็มอะแต่ว่า คุณมักจะไม่ได้สิ่งนั้น คุณชัดเจนกับเขาแต่เขาไม่ชัดเจนกับคุณเหมือน ฟีลลิ่งเหมือนประมาณว่า เอ่อ เขาก็คือแฟนของคุณ แต่คุณไม่ใช่แฟนของเขา อะไรแบบเนี้ยนะคะ เดี๋ยวมาดูสถานการณ์ปัจจุบันกันหน่อย เป็นยังไงในมกราสถานการณ์ปัจจุบันตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้าง ราศีมิถุนลัคนามิถุน อืม ดูสิสองดาบ คิงไม้ เจอฟูล และไพ่สิบถ้วย สถานการณ์เนี้ยพี่ว่าตอนนี้คุณพยายาม เลือกที่จะไปทำกิจกรรมอะไรที่ตัวคุณทำได้ก่อน คือทำไปก่อนน่ะ แต่ถามว่าภาวะภายในใจก็ยังคงรู้สึกมีความวิตกกังวลอยู่ นะคะ ยังคงรู้สึกว่ามันจะมีโอกาสดีๆในการสร้างครอบครัวเหมือนคนอื่นๆเขาบ้างไหม อะไรอย่างเงี้ย มันยังคงมีความลังเล แต่พี่มองว่าคุณจะพยายามทำพลังงานมันให้ดี คุณน่าจะได้มารู้ว่าบางครั้งการที่ตัวเราจมอยู่กับอะไรที่มันทำให้เราเศร้าอ่ะ มันก็จะทำให้แบบเศร้าได้อีก เศร้าไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ซึ่งหน้าไพ่มันเป็นลักษณะเหมือนคนแบบช่างละกัน ปล่อยละกันอะไรเงี้ย แล้วก็เลือกที่จะเหมือนแบบไปโฟกัสไปทำกับอะไร เขาเรียกว่าไง ไปทำอะไรไปจับอะไร กับสิ่งที่มันแก้ไขได้ก่อน ทำได้ก่อน อะไรที่มันยังไม่ได้ก็พักไว้วางไว้อะไรประมาณเนี้ย แต่เชื่อว่า พลังงานแบบนี้แหละ มันจะสามารถดึงดูดคนที่พลังงานเดียวกับคุณเข้ามาได้ คนที่มีเป้าหมายเดียวกับคุณน่ะ อยากสร้างครอบครัวเหมือนกัน ทำตัวแบบนั้นเดี๋ยวจะดึงคนแบบนั้นเข้ามานะคะ ไหนดูซิความรู้สึกของคุณ ที่รู้สึกกับเขาเป็นยังไง เชื่อว่าน่าจะมีคนในใจ คนที่มาดูคลิปนี้นะคะ มีไพ่สองเหรียญ คิงเหรียญ คู่กรณีคุณอาจจะแบบ เป็นชาวธาตุดินนะ มังกรพฤษภ กัน ก็ได้นะคะ หน้าไพ่เหมือนตัวคุณ คิดถึงคนที่ คุณจากมา หรือว่าเขาจากคุณไป แต่เป็นความสัมพันธ์ที่คนคนนี้อาจจะไม่ได้อยู่ตรงนี้อ่ะ เออ ไหนดูสิ ขอไพ่ให้เขาหน่อย แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขารู้สึกยังไงกับคุณชาวราศีมิถุน เจ็ดไม้ The World Queen ถ้วย โอเค The Lovers นะ มันเป็นมิถุนด้วยกันเองก็ได้ด้วยนะคะ มี และกัน อ่ะ โอเค มา หน้าไพ่ ไพ่แถวบนคือความรู้สึกของคุณ แล้วก็ไพ่แถวล่างเป็นความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ เอ่อ เรื่องราวนะคะ ตรงบ้างไม่ตรงบ้างสลับกันได้นะคะ เพราะนี่ยังไม่ใช่ดวงส่วนตัวเนาะ โอเค สถานการณ์จากหน้าไพ่พี่เมย์มองว่า ไม่ว่าคนคนนี้จะเดินห่างจากคุณไปแค่ไหน หรือคุณจะห่างจากเขามามากแค่ไหน แต่คุณไม่เคยลืมเขาเลยนะ คุณยังคงนึกถึงวันที่ภาพที่เขาดีกับคุณ คุณเชื่อ คุณยังมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งอะ สำหรับทุกๆครั้งในความสัมพันธ์นี้ว่า สิ่งที่คุณพยายามทำดีกับเขา มันจะสามารถไปละลายพฤติกรรมของเขาที่ ที่เป็นคนที่เหมือนแบบแข็งนอกอ่อนใน พี่มีความรู้สึกแบบนั้นนะ สำหรับคนที่คุณถามถึงเนี่ย สำหรับคนที่มาดูคลิปนี้แล้วนึกถึงอยู่ ยังมีความคิดถึงอยู่ ยังประคับประคองได้อยู่ และมีความรู้สึกว่ามันน่าจะมีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่อย่างน้อยซะ ความสัมพันธ์นี้เนี่ยในลักษณะของเพื่อนก็ได้ ในลักษณะของเพื่อนก็ได้ แต่ในบางท่านถ้าไม่ได้ไปเจอกับภาวะ third party นะ ภาพการแต่งงานมันคือคนคนเนี้ยคนเดียว ภาพของคู่ชีวิตมันคือคนคนนี้คนเดียวไม่มีเป็นคนอื่นเลยนะฮะ ในส่วนของเขาดีกว่า ในส่วนของเขาเนี่ย เขารู้สึกอึดอัดใจบอกเลยว่าการที่ถ้าคุณคือคนที่หันหลังเดินจากมา หรือแม้แต่ตัวเขาเองจำใจจะต้องจากมา เพราะว่าภาระหน้าที่ปากท้อง การงานการเงินมันสำคัญกว่า บางท่านต้องเลือกอนาคตในส่วนของเขาเนี่ย คุณยังเป็นคนที่ดีสำหรับเขาเสมอ มันมีความคิดถึงแล้วมันหน่วงหน่วงผิดปกติ จนมันทำให้เขามีความรู้สึกว่า เอ้ย หรือว่าจริงๆแล้วสุดท้ายคนคนนี้คือคนที่ใช่สำหรับเขามากที่สุด พี่มองว่าคนคนนี้เขารู้สึกเลยว่าพอคุณเงียบไปห่างไป มีความเหงาอยู่ตรงเนี้ย คนคนนี้มีความรักให้คุณ บอกได้เลย แล้วก็มีความรู้สึกถึงภาวะการเป็น soulmate relationship ด้วยซ้ำไปนะคะ คิดถึงยิ่งห่างกันอยู่คนละประเทศอะไรเงี้ย ยิ่งตอนนี้สถานการณ์โลกเราเนี่ยมันทำให้เราเจอกันยากขึ้นเนี่ย มันยิ่งทำให้เขารู้สึกคิดถึงคุณ คุณคิดถึงเขาอย่างไร เขาก็คิดถึงคุณอย่างนั้นแหละ อืม จริงๆมันเป็นแบบนั้น ยิ่งเงียบ ยิ่งห่าง ยิ่งหายนะ มันยิ่งเป็นอะไรที่มีความรู้สึกว่าคิดถึงกันมากๆ อืม เขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหนเนี่ยดูสิ อื มีไพ่สี่ดาบ หนึ่งไม้ สี่ดาบหนึ่งไม้ Strength Chariot หน้าไพ่อยากเจอนะเนี่ย ถ้าเจอกันได้อยากเจอ อยากจะ take action อยากจะทำอะไรบางอย่างในช่วงจังหวะ เวลาที่มันอยู่นิ่งๆ เงียบๆกันไปนะคะ เขาอยาก take action ใหม่ๆ เพราะว่ามัน มันคิดถึงอะ มันคิดถึงจริงๆนะ เออ คู่กรณีคุณอาจจะเป็นสิงห์ก็ได้ หรือเป็นกรกฎก็ได้ด้วย แต่มีความคิดถึง แล้วก็ยิ่งระยะทางห่างไกล ยิ่งความสัมพันธ์นี้มีอุปสรรคมากเท่าไหร่ เขายิ่งมีความรู้สึกว่าอยากพิสูจน์ อยากทำให้มันดี ขอให้คนที่มาเห็นคลิปนี้ได้เจอรักแท้ เพราะหน้าไพ่มัน มันโอเคมากเลย นะ เออ ขออนุญาตถามนะว่าเขาคุยกับคนอื่นหรือเปล่า แบบคุณ Death The Rise Knight ดาบ และไพ่สี่เหรียญ หน้าไพ่ถ้าคนคนนี้มีคนเก่านะ มันเป็นลักษณะที่เขายังมีผลประโยชน์ร่วมกันอยู่ ผลประโยชน์ร่วมกันอยู่ แต่เขาไม่ได้คิดที่จะ ดึงความสัมพันธ์ครั้งเก่ามา แต่ว่าเพราะว่า มันมีผลประโยชน์ร่วมกัน ต้องการคุยกันเพื่อที่จะพัฒนางาน หรือเพื่อที่จะทำสถานการณ์ หน้าที่การงานบางคนกับคนเก่าของเขาคือคนที่ทำงานด้วยกัน ลงทุนทำ ร้าน ลงทุนทำบริษัทอะไรด้วยกัน มันเป็น business partner มันเลิกยาก นึกออกไหมคะ แต่ว่ามันไม่ได้หมายความว่าเขาจะกลับไปคบกัน ที่คุยหลักๆคืออาจจะเป็นคนเก่าในความสัมพันธ์ที่จบลงไป นะคะ แค่นั้น แต่เพื่อเรื่องงาน แต่ไม่ได้มีอย่างอื่นน่ะ ด้วยความจำเป็นนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณและเขาจะได้แบบ commitment หรือปรับความเข้าใจกันในเร็วๆนี้บ้างไหม ดูสิ The Real Emperor Judgment Devil ชัดเจนในความสัมพันธ์นี้ ยังคงมีอุปสรรคอยู่ แต่ไม่ต้องกลัว คุณเป็นคนของกันและกันช้าเร็ว ความสัมพันธ์นี้จะได้มีทางไปของมัน เพราะมันถูกลิขิตไว้แล้ว จากหน้าไพ่ ไม่ต้องกลัวนะคะ ไหนดูซิ มาดูซิว่าเขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ ขอไพ่พี่หน่อยค่ะ ขอไพ่ห้าใบ เขาอยากบอกอะไรกับคุณนะ อยากให้เธอเชื่อใจกันได้ไหม อืม ลบนาทีที่มีเธอยากมาก เกินเพื่อน เขาคิดคุณเกินเพื่อนจริงๆ บอกแล้วว่ารัก สู้นะคะ อ่ะ ไม่ว่าคนที่ได้หน้าไพ่นี้จะเจออะไรอยู่ เขาอยากเป็นกำลังใจให้คุณด้วยนะคะ แล้วก็ you are my everything นะคะ แล้วก็ใต้สำรับได้แค่เรารักกันมันยังไม่พอ ทุกๆปัญหาทุกๆอุปสรรคเนี่ย มันจะต้องมีการ เลือกแล้วก็ continue แล้วก็ดูว่า ความสัมพันธ์นี้มันสามารถพัฒนาไปกันได้ในทิศทางใดบ้างนั่นเองนะคะ ไหนมาดูซิว่าแล้วไพ่อยากจะแนะนำอะไรเพิ่มเติมสำหรับ ชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนนะคะ ไหนดูซิ ได้ไพ่ Soldier อืม เห็นปะไพ่ให้สู้นะ ความสัมพันธ์นี้มันมีโอกาสประสบความสำเร็จ นั่น แล้วมันไม่ใช่การฆ่าตัวตายด้วยนะคะ คุณมีสิทธิ์ที่จะเดินเข้าไปได้ บางครั้งเนี่ย ตัวเราเองเนี่ยไพ่ joyfulness ไพ่ thought ทุกๆอย่างต้องผ่านการคิด ผ่านการ ผ่านการแก้ไข ผ่านการเปรียบเทียบบางครั้งเราไม่ควรที่จะส่งสารหรือทำอะไรลงไปโดยที่ไม่ได้ผ่านการคิดคำนวณทบทวน คิดและพูดให้ดี มันมีแนวโน้มที่ความสัมพันธ์นี้คุณจะสู้แล้วคุณจะชนะ ประมาณนี้ค่ะ สำหรับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนดวงความรักของคุณนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันกับการงานการเงินนะคะ มาค่ะในส่วนของการงานการเงินของมิถุนลัคนามิถุน เป็นเดือนที่คุณจะได้รับโอกาสใหม่ๆในชีวิต ถ้าคุณสามารถคว้ามันไว้ได้เนี่ย มันจะทำให้ตัวคุณสามารถสร้างมูลค่าให้ตัวคุณเองได้ในอนาคต อาจจะยังไม่ได้เจริญเติบโตในเร็ววันนี้ แต่มันส่งผลกับคุณในอนาคตเบื้องหน้าแน่นอน เพราะว่าคนที่ให้โอกาสคุณค่อนข้างที่จะมีอิทธิพลในการชี้เป็นชี้ตายอนาคตคุณพอสมควร เพราะฉะนั้นแล้วหน้าไพ่เนี่ยมันเป็นลักษณะที่เราต้องเอามุมของความอ่อนน้อมถ่อมตนมาใช้ แต่ในเมื่อการทำงานมันมาถึงนะคะ คุณจะต้องรู้ว่า แบบไหนคือทำให้ถูกต้อง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการที่คุณรู้ว่าสิ่งใดไม่ควรทำมากกว่าสิ่งที่ควรทำอันนั้นน่าสำคัญมากๆ หน้าไพ่บอกว่าให้ ให้ใช้เวลากับมัน ค่อยๆคิด และค่อยๆทำแต่ไม่ใช่ช้านะ คือมันมี deadline ของมัน คุณพยายามทันให้ทำ ทำให้ทันตาม deadline ใช้ความรู้ความสามารถที่คุณมี ไม่จำเป็นต้องทำทุกอย่างที่คุณรู้ แต่แค่ดูว่าสิ่งที่เขาต้องการมันคืออะไร แล้วคุณ get the point มัน คุณตอบให้ตรง คุณแก้ให้ตรง ซึ่งมันจะมีผลสำหรับการงานการเงินของคุณในอนาคต มันจะสะสมไป มันจะทำให้เขากล้าที่จะไว้วางใจคุณและมอบโอกาสดีๆ มอบงานดีๆ มอบอันที่เขาเรียกว่าไง โอกาสเกี่ยวกับงานที่มันยากขึ้นให้คุณ ซึ่งพอมันยากขึ้นมันก็หมายถึงผลตอบแทนที่มากขึ้นถูกไหม High risk high return แบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วจงใช้โอกาสดีๆ โอกาสนี้ให้เป็นประโยชน์ เพราะมันจะส่งผลถึงเงินเก็บของคุณได้ในอนาคต อย่าปล่อยผ่านนะคะ อย่าปล่อยผ่าน อย่าปล่อยโอกาสนี้ผ่าน จงฝ่าฟัน จงสู้มันไปให้ได้ ไม่มีใครเกิดมาแล้วทำงาน หรือทำอะไรที่มันเป็นลักษณะแบบยากและไม่ถนัดได้ตั้งแต่ครั้งแรก แต่คุณสามารถทำมันได้ ในวันหนึ่งทุกคนจะสามารถทำมันได้ในวันหนึ่ง ขอแค่เพียงเรียนรู้และมีความพยายามหน้าไพ่ขึ้นมาบอกประมาณนี้ แล้วมันจะทำให้คุณก้าวข้ามผ่านไปได้ มีความอึดอัดใจ ทุกคนมีความอึดอัดใจไม่ต่างจากคุณ เพราะหน้าไพ่คุณก็อึดอัดที่จะต้องทำตามคำสั่ง หรือทำในสิ่งที่ตัวคุณมีความรู้สึกว่าไม่ถนัดเลยอะไรเงี้ย แต่มันก็ไม่มีใครถนัดซะทุกอย่างนะ แต่เขาอาจจะเลือกที่จะไม่พูดออกมา หรือแสดงออกมา อาจจะเลือกที่จะแบบได้ค่ะ ทำได้ค่ะ ได้ค่ะ อะไรเงี้ย Miss Yes Mister Yes ได้หมดอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นคุณก็แค่เป็นแบบนั้น แล้วคุณก็ลองปฏิบัติลองทำตามดู อย่าเพิ่งล้มเลิก นี่คือต้นปี คุณมีโอกาสดีๆเข้ามาชีวิต ลองให้โอกาสตัวเนี้ย แล้วพิจารณาแล้วลองสู้กับมันดูสักตั้ง เพราะมันจะทำให้ตัวคุณเขาเรียกว่าไงอ่ะ มีต้นทุนเก็บเกี่ยวไปได้ในอนาคตพอสมควรเลยนะคะ ประมาณนี้ค่ะกับชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนไพ่ดีจังนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปความรักนะคะ การงานการเงินชาวราศีมิถุนลัคนามิถุนประจำเดือนมกราคมค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับการกดติดตาม subscribe like comment นะจ๊ะ อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะ พี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครนะ ในส่วนของรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวที่มุมบนขวามือนะคะ สามารถแอดไลน์มาได้ค่ะ เดี๋ยวดูให้ วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ